สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เอลลี่ก็จะมาแยกร่างนะครับทุกคนอ่าพี่เอลลี่ก็จะมาฝึกวิชานินจาแยกร่างไปเลยแยกร่างจึ๊บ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 เป็นไงโอ้โห นี่คือร่างพี่เอลลี่นะครับทุกคนหน้าตาเหมือนกันเปียบเลยอ่ะแยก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 ทั้งหมดกี่ร่างเอ่ยจึ๊บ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 โอ้ เยอะมากๆเลย น่าจะเป็นแบบว่าร้อยตัวเลยนะครับเนี่ยอ่ะแยกแยกแยกร่างอ่ะโอเค ได้สูงสุดแค่นี้เลยนะครับ อ่าไหนขอเดินดูหน่อยสิ เฮ้ยทุกคน มีวิ่งตามพี่เอลลี่มาด้วยหวัดดีจ้าฉันคือเอลลี่ตัวจริง เอ๊ะ ว่าแต่ใครคือพี่เอลลี่ตัวจริงกันนะ โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ นี่วิ่งตามกัน เอ๊ะหวัดดีเอลลี่ มาเล่นกับฉันหน่อยไหมฉันจะวิ่งล้อมเอลลี่เอง เออละโดนเพื่อนๆล้อมโอ้โหเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอ๊ะว่าแต่ด้านหน้าของเรามีแคทแนปด้วยนะครับทุกคน พี่เอลลี่เจอแคทแนปสวัสดีแคทแนปสวัสดี สวัสดีจ้าเฮ้ยทุกคนด้านหลังก็กระโดดตามเรามาด้วยสวัสดีจ้าแคทแนปสวัสดีจ้า เรามาเล่นด้วยกันเนาะเออนี่เลยนะครับมาร่างพี่เอลลี่มานี่หน่อยขอเรียกร่างพี่เอลลี่มานี่หน่อยจ้าเพื่อนๆร่างพี่เอลลี่มานี่มานี่มารวมตัวกันหน่อยสิตอนนี้พี่เอลลี่มีตังค์อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสามารถซื้ออะไรได้บ้างเอ่ยอัปเกรดวิ่งเร็วนะครับมีกระโดดสูงมีอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับว้าวแต่ว่าพี่เอลลี่มีแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นอืมขอเป็นซื้ออะไรดีครับขอเป็น speed แล้วกัน วิ่งเร็วขึ้นอ่ะ ชืบโอเคซื้อ speed ก่อนแล้วกัน อ่ะเป็นไงอ่าวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับนี่คืออะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่คืออะไรเอ่ยขอวิ่งขึ้นไปหน่อยและนี่ก็คือเป็นสนามเด็กเล่นเอ้ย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 ปิดปิดโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นมาหน่อยขึ้นมาได้ไหมอ่าไม่มีใครขึ้นมากับพี่เอลลี่เลยนะครับร่างพี่เอลลี่อ่ะต้องกระโดดก่อนอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมานี่กระโดดขึ้นมานี่จึงอะจึงกระจึงอะจึงกระโดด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 อ่าเอ๊ะหรือว่าร่างของพี่เอลลี่เล็กเกินไปหรือเปล่าก็เลยเออก็เลยขึ้นมาไม่ได้แน่เลยเออช่วยหน่อยช่วยขยายร่างหน่อยได้ไหมโอ้โหอยู่ข้างล่างนี่เต็มเลยนะครับร่างของพี่เอลลี่อ่ะมานี่มานี่มานี่เอออุ้ยเราเจอเครื่องเล่นถัดไปนะครับคืออะไรอ่ะเอ๊ะน่าจะเป็นตึกนะครับโหน่าจะสูงมากๆแน่เลยเฮ้ยมีตึกด้วยโอ้โหมีคนมีคนขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มาลูกน้องพี่เอลลี่มารวมตัวกันหน่อยจ้า เอ๊ะว่าแต่ตอนนี้มีนวมฟรีนะครับทุกคนต่อยมวยเหรอต่อยมวยเขาบอกว่าฟรีใช่ไหมเอาไม่ฟรีใช้ได้ไหมชิปใช้ไม่ได้นะครับโอ้ยตอนนี้พี่เอลลี่มีตังค์อยู่ทั้งหมด สองพัน นะครับพี่เอลลี่จะขอขยายร่างหน่อยละกันนะครับให้ตัวใหญ่ขึ้นราคา สองพันแปดร้อย อุ้ยแต่ว่ามีราคา ห้าพัน อ่ะเอา หนึ่งพัน หน่อยละกันตึ๊บเอ้ยพี่เอลลี่ตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนี่เลยโอ้โห เยอะมากๆเลยหวัดดีจ้า ยิ่งเราตัวใหญ่นะครับ เราก็จะวิ่งช้าขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่าหวัดดีเพื่อนหวัดดีสนใจที่จะขึ้นตึกด้วยไหมโอ้โหตึกน่าจะสูงมากเลยอ่ะอ่ะพี่เอลลี่ขอเล่นไอ้นี่ดีกว่าครับทุกคนเนี่ยเนี่ยอ่าเป็นที่กระโดดนะครับทุกคนโอเคมามานี่มานี่ร่างพี่เอลลี่มาพร้อมมาพร้อมมาเตรียมตัวกันขึ้นพร้อมๆกันเลย อยู่ไหนเอ่ยมา มารวมตัวกันหน่อยสิโอ้โหเป็นกองทัพเลย นี่คือกองทัพของพี่เอลลี่นะครับเราต้องเคลื่อนที่ตลอดนะครับ ถึงจะได้ตังค์อ่ะมานี่หน่อยมานี่หน่อยร่างพี่เอลลี่ทำตามไหมกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะจึงกระโดดกระโดดอ่าเป็นเฮ้ยกระโดดตามด้วยนะครับนี่กระโดดตามด้วยอ่าโอเค มาพร้อมหรือยังเอ่ยเราจะกระโดดขึ้นนี่แล้วนะอ่ะจึงโอ้ โคตรสูงเลยทุกคนโอ้โห กระโดดสูงมากๆเลยนะครับพี่เอลลี่พี่เอลลี่กระโดดสูงจังเลยยังไม่ลงมาเลย อ่าลงมาแล้วลงมาแล้วอ่ะจึงอ่าไม่มีใครมาด้วยเลยเหรอเนี่ยเอ้ยทำไมไม่มีใครกระโดดตามพี่เอลลี่เลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอขยับหน่อยละกัน เดี๋ยวให้ลูกน้องของพี่เอลลี่ขึ้นตามมาด้วยนะครับอยู่ไหนเอ่ย อ่ะจืบอ่าอ่ามานี่กระโดดมานี่กระโดดนี่กระโดดขึ้นมาเลยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วกระโดดอ่ากระโดดกระโดดมานี่กระโดดมานี่กระโดดมานี่ชึบชึบชึบอ่าทุกคนลูกน้องพี่เอลลี่ตามมาไม่ได้นะครับอ่าขึ้นมานี่ขึ้นมานี่หน่อยมานี่มานี่มานี่เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับนี่ไงกระโดดเออนี่ไงขึ้นไปแล้วหนึ่งคนเอออ่ะ สงสัยมาไม่ได้แน่เลยนะครับอ่ามานี่นี่ไงพี่เอลลี่อยู่นี่เห็นไหมเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลพี่เอลลี่อยู่นี่เห็นกันไหม เออเอออย่าบอกนะว่าไม่มีใครเห็นพี่เอลลี่เลยเออทุกคนก็มองไม่เห็นพี่เอลลี่อ่ะอ่านี่ไงลงมาแล้วกระโดดขึ้นไปด้านบนแน่เลยนะครับ อ่าลงมาแล้วลงมาแล้วอ่ามานี่มานี่อ่ะกระโดดขึ้นกระโดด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 แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยอ่ะปีนขึ้นไปนี่เออปีนขึ้นไปเลยนั่นแหละนั่นแหละปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเออจึ๊บอ่ะจึ๊บดึงอ่ะจึงเอาไม่ปีนเอ๊ะไม่มีใครปีนตามพี่เอลลี่เลยนะครับมาขึ้นมานี่ได้ไหม ชึบชึบชึบอ้าวมีคนปีนมีคนปีนเออ ก็นี่ไงมีคนปีนอีกแล้วครับทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเครื่องเล่นถัดไปนะครับคืออะไรนี่คือหลุมระเบิดอุ้ยพี่เอลลี่มีตังค์อยู่ หกพันแปดร้อย แล้วนะครับอ่าแต่ว่าแต่ว่าลูกน้องพี่เอลลี่อืมวิ่งช้าจังเลยนะเนี่ย มีอุปกรณ์เสริมด้วยนะครับมีเต้นด้วยนะครับถ้าเต้นก็น่าจะเต้นตามกันหมดแล้วก็มี ย่อส่วนนะครับนี่คืออะไรเนี่ยเออพี่เอลลี่ขอเป็น ขอขอเป็นเต้นหน่อยแล้วกันอ่ะเต้นถ้าเต้นล่ะเต้นตามกันไหม ขอเต้นหน่อยแล้วกันอ่ะมาอ่ะได้เวลาเต้นแล้วจ้าเต้นยังไงเอ้ยเต้นตามกันจริงด้วยทุกคนนู่นเลยโอ้โห ร่างพี่เอลลี่เต้นตามกันหมดเลยโอ้ยโคตรเท่อะกระโดดข้ามมานี่เพื่อนๆมา มานี่มานี่กระโดดข้ามมานี่หน่อยเดี๋ยวพาเหยียบกับระเบิดเฮ้ยมาไม่ได้ติดครับติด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 อ่ะมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่กระโดดกระโดดนี่เป็นไงกระโดดเป็นคลื่นเป็นเวฟเลยนะครับกระโดดตามพี่เอลลี่มาหมดเลยนะครับอ่ามาแล้วมาแล้วอ่ามานี่ตามมานี่ตามมานี่มามาดูนะครับว่าจะมีพี่เอลลี่คนไหนที่สามารถรอดจากระเบิดนี้ได้บ้างอะจึ๊บอะจึ๊บเฮ้ยรอดไหมรอดไหมรอดไหมเฮ้ยรอดกันอยู่รอดกันอยู่รอดกันอยู่อ่ายังไงเฮ้ยมีคนโดนระเบิดโอ้โหนี่ไงมีคนโดนระเบิดนะครับทุกคนหาพี่เอลลี่ ร่างโอ้โดนระเบิดอีกแล้วมีใครโดนบ้างมีใครโดนระเบิดบ้างตึ๊บตึ๊บนี่โดนระเบิดโอ้โห ร่างอะไรถึงนี่เลยเออช่วยฉันด้วยเออโดนระเบิดโดนกับระเบิดอ่านี่นี่โอ้โอ้มีคนโดนระเบิดด้วยนะครับอ่าซื้ออะไรบ้างซื้อมีตังค์อยู่หนึ่งหมื่นแล้ว ขอแบบว่า speed หนึ่งหมื่นเหรออ่าเดี๋ยวพี่ลี่รอเพิ่ม speed แล้วกันนะครับจะได้เพิ่มเร็วๆจะได้วิ่งไปที่อื่นเร็วๆนะครับนี่อ่ะยังไงมีใครรอดไหมกับระเบิดชึบชึบชึบอ้าวรอดกันทุกคนเลยเหรอเฮ้ยพี่ลี่เก่งจังเอานี่โดนระเบิดแล้วโอเคมาไปลองเล่นด่านต่อไปหน่อยนะครับก็จะเป็นโห นี่คืออะไรเนี่ยเป็นบันไดนะครับโคตรสูงเลยอันหนึ่งหมื่นแล้วครับทุกคนมาเดี๋ยวพี่เอลลี่ขอเพิ่ม speed หน่อยแล้วกันนะครับซื้อไปเลยหนึ่งหมื่นโอเคตอนนี้พี่เอลลี่โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับอ่ะมาแล้วมาแล้วอุ้ยวิ่งเร็วมากป่ะอ่ะมาวิ่งวิ่งขึ้นไปด้านบนวิ่งขึ้นไปด้านบนเลยอ่ะจึ๊บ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 อ่ะมาขึ้นมายังมีใครตามมาไหมมีใครตามมาไหมเฮ้ยมาแล้วพี่เอลลี่มาแล้ว กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่กระโดดขึ้นไปด้านบน กระโดดมีใครขึ้นมาตามไหมเอ่ย กระโดดขึ้นไปด้านบนชึบชึบเย้ถึงด้านบนสุดแล้วอ่ะทุกคนมาแล้วมาแล้วเออมีคนตามพี่เอลลี่มาแล้วมานี่มานี่อ่าใครเป็นลูกน้องพี่เอลลี่เชิญมาทางนี้เลยจ้ามากี่คนอ่ะเออมาน้อยจังสี่คนเองเหรออ่ะได้เวลาลงไปเลยนี่แน่ลงมาจึงกิ้งลงมาเลยเออเออเออหมุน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 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งลงมาเลยอ่ะจึ๊บหมุนหมุนเออนี่นี่นี่แน่นี่แน่เออเออหมุนโอ้โหตีลังกาเลยเอ้ยแต่ว่าร่างที่เหลืองพี่เอลลี่ไม่สามารถลงมาได้นะครับเพราะว่าโอ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้เออนี่ทีมงานของพี่เอลลี่นะครับ <laughs> เออมาลองเครื่องเล่นถัดมากันหน่อยนะครับโอ้ อะไรเนี่ยโคตรสูงเลยว่าแต่มานี่มานี่รวมกันหน่อยอ่าวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆมาแล้วมาแล้ววิ่งเร็วๆแล้วนะครับ อ่าตอนนี้พี่เอลลี่สามารถขยายร่างได้หรือยังเอ่ย ขยายร่างสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับร่างใหญ่มากเลยอะ แล้วก็มี เจ็ดพันห้าร้อย นะครับอันนี้คือกระโดดร่างใหญ่อยู่ไหนอ๋อ หนึ่งหมื่น นะครับทุกคนร่างใหญ่แต่ว่า ห้าพัน ก็ใหญ่ขึ้นมาอยู่โอเค มาพร้อมขึ้นไปเลยมากระโดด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 ขึ้นมาครับกระโดดขึ้นตามมาเลยมาลูกน้องพี่เอลลี่กระโดดขึ้นตามมาเลยจ้านี่มาแล้วมาแล้วมาไหมมากันไหมมากันไหมนี่กระโดดขึ้นมานี่ตึ๊บจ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 ึ๊บเฮ้ยมีคนขึ้นตามมาไหมเนี่ยอ่ะมาแล้วทำไมข้างล่างก็ยังไม่ค่อยขึ้นมาเลยนะครับอ่ะขึ้นมาขึ้นมามีใครจะสามารถขึ้นตามพี่เอลลี่มาได้ไหมเอ้ยขึ้นติดติดชึบชึบชึบขึ้นโอ้ยติดครับทุกคนโอ้โหปีนยากมากเลยครับวิ่งได้ไหมอ๋อวิ่งได้อยู่นะครับแต่ก็วิ่งช้าหน่อยอ่ะวิ่งขึ้นมาได้อยู่ ขอวิ่งหน่อยละกันนะครับเอ้ยมีใครขึ้นตามพี่เอลลี่ได้ปะเนี่ยโอ้โห มีร่างไหนที่สามารถตามพี่เอลลี่ขึ้นมาได้บ้างเอ่ยเฮ้ยใกล้ถึงแล้วจึ๊บกระโดดแล้วก็กระโดดวิ่งแล้วก็กระโดดวิ่ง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 แล้วก็กระโดดอ่าโอ้ยทำไมสูงจังเลยมีไหมมีไหมเอ้ยทุกคนร่างพี่เอลลี่ไม่เห็นตามมาเลยอะ เฮ้ยร่างพี่เอลลี่อยู่ไหนอะไม่เห็นตามมาเลยครับตอนนี้นี่มันคืออะไรวะเนี่ยมันน่าจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าครับทุกคนมันสูงมากเลยอะมันยังไม่ถึงเลยนะครับสูงสุดอะยังไม่ถึงเลยอะเอาแค่นี้แล้วกันแล้วก็กระโดดลงไปเลยอยู่นี่กระโดดลงไปเลยนี่โอ้โหนี่ไงโอ้มาเพียบเลยนะครับถือว่าเยอะอยู่ลงมาเลยลงมาตามมานี่ตามพี่เอลลี่มานี่โอ้โหเอ้ยอะจึ๊บนี่ลงมาแล้วอยู่ไหนเอออยู่ลงมาแล้วลงมากันแล้วอ่าอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยนี่มาแล้ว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 อะจึ๊บอ่ามาอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนโอ้โหกระโดดลงมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับร่างของพี่เอลลี่อยู่นู่นเลยนะครับมาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วรวมทีมกันแล้วนะครับมาด่านต่อมากันเลยนะครับเป็นด่านน่าจะเป็นด่านบันไดนะครับเราก็เคยเล่นละเอ้ยยังไม่เคยเล่นบันไดนี้อ่ะมานี่ตามพี่เอลลี่มานี่มานี่เลยอ่ามาเดี๋ยวจะพาขึ้นตรงนี้จุ๊บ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 วิ่ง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 ขึ้นมาไหมอ้าวขึ้นมาได้อยู่นะครับติดไหมติดไหมไม่ติดไม่ติดโอเควิ่งตามพี่เอลลี่ขึ้นมาเลยหนึ่งหมื่นแล้วนะครับมาพี่เอลลี่ขอขยายร่างหน่อยแล้วกันนะครับหนึ่งหมื่นอ่ะเจอร่างใหญ่ขึ้นมาอ่าร่างใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็วิ่งเร็วด้วยจึ๊บจึ๊บปีนปีนขึ้นมาหน่อยมาร่างพี่เอลลี่อยู่ไหนมารวมกันตัวมารวมตัวกันหน่อยจ้าลงมาตรงนี้เลยนี่มาอยู่ไหนมาครบหรือยังน่าจะยังไม่ครบนะครับเอ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนกำลังทยอยมานะครับตอนนี้ทยอยมาละพร้อมหรือยังพี่เอลลี่จะพาลงบันไดยักษ์แล้วลูกน้องพี่เอลลี่พร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคไปเลยบันไดยักษ์จึงนี่แน่โอ้โหสไลเดอร์บันไดยักษ์นะครับนี่นี่เออสไลเดอร์บันไดยักษ์มาแล้วมาแล้วโอ้โหกระเด็นไปนู่นเลยเหรอบางคนเฮ้ยเฮ้ยตีลังกาไปแล้วเฮ้ยโอ้ยแซงไปแล้วโอ้โหแซงพี่เอลลี่ไปแล้วครับอ่าฮะจึงนี่เป็นไงโอ้โหเพียบเลยลูกน้องของพี่เอลลี่โอ้โหไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่โอ้โหโอ้ยหมุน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 โอ้โหไปถึงนู่นเลยนะครับทุกคนอ่านี่ไงไงมาแล้วมาแล้วเหมือนฝนตกเลยนะครับทุกคนลงมาเรื่อยๆนะครับอ่ามาแล้วครบหรือยังครบหรือยังมารวมตัวกันหน่อยลูกน้องพี่เอลลี่น่าจะหมดแล้วนะครับอ่านี่เลยนะครับถ้าพี่เอลลี่แบบว่าวิ่งเป็นวงกลมล่ะมันจะเป็นแบบไหนจื้อวิ่งเป็นวงกลมหน่อยวิ่งวงกลมวิ่งวงกลมโอ้ยพวกเราต้องวิ่งวงกลมตามหัวหน้าของเราแล้วเออนี่ไปวิ่งวิ่งอ๋อเขาแค่ขยับตามนะครับไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่อ่าโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปพี่เอลลี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกระโดดตามเลยกระโดดตามนี่กระโดดตามทุกตัวด้วยนะครับ